สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นศึกเพชรยินดีคู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้มีหลายคู่หลายรายการด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกและฟุตบอลยูโรปาลีกค่ำคืนนี้มีไม่ต่ำกว่าหกสิบคู่ไฮไลท์ก็เป็นการเจอกันกับระหว่างทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับมือกับทาง พี เอ โอ เค ซาโลนิกานะครับซึ่งผมเมธาวันนี้ก็วิเคราะห์วิจารณ์สองช่วงด้วยกันวิเคราะห์วิจารณ์ช่วงแรกจะเป็นในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกเพชรยินดีนะครับช่วงแรกช่วงที่สองวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆเจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธานั้นสามารถติดตามได้สี่ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็น Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับมีทั้งหลายเสียงมวยมีให้ฟังกันนะครับรวมถึงด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองรวมถึงด้านของกลุ่มข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับอย่าลืมนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้กลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับกลุ่มพักยกหนึ่งหกแปดต้องสมัครนะครับแล้วท่านจะไม่ผิดหวังในด้านของมวยและฟุตบอลนะครับเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองวันนี้กันเลยนะครับในด้านของวันนี้ช่วงแรกนะครับที่ผมจะวิเคราะห์จะวิจารณ์จะเป็นการวิเคราะห์การวิจารณ์ครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนินคู่แรกนะครับน็อตใหม่ครับ เจ พี Tower เจอกับทางสิงห์ทองน้อยครับกล้วยบางคอแหลมมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดนะครับหนึ่งร้อยครับหนึ่งปอนด์กับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์น็อตใหม่ตอนให้สองปอนด์นะครับทางเจ้าน็อตใหม่นี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องไอ้สมองมวยหลากหลายส่วนทางเจ้าสิงห์ทองน้อยเข่าในเหนียวแน่นปั๊มรัดมาตีครับราคาเรทเปิดทางน็อตใหม่ครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาสามสองส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางน็อตใหม่คู่แรกนะครับคู่ที่สองกับเทียนหลวงอุ่นอุบลเจอกับทางเจ้าเพชรบ้านดุงนะครับเทคโนโลยีครับอุตสาหกรรมยโสธรมวยคู่นี้เจอกันในเบ็ดพิกัดนะครับประเภทนะครับ มวยเล็กๆนะครับประเภทนะครับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับทางเจ้าเทียนหลวงก็มาเท่าพิกัดส่วนทางเจ้าครับเพชรบ้านดุงนี่ก็ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับไปด้านของมวยคู่นี้ครับเรทเปิดทางเทียนหลวงต่อ สิบเอ็ด แปดนะครับเทียนหลวงนี่ฝีไม้ฝีมือไอ้สมองมวยหลากหลายครับส่วนทางเจ้านะครับเพชรบ้านดุงครับประเภทเปิดเกมเดินชนเข่าในเหนียวแน่นนะครับเป็นด้านของมวยคู่ที่สองผมชอบทางเทียนหลวงนะครับคู่ที่สามครับวันนี้นะครับชรันดาบรันสารคามเจอทางเจ้าสองหมัดพยัคฆ์คำสิงห์นะครับมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับทางเจ้าชรันนี่ลดน้ำหนักไป หนึ่งจุดสองนะทางเจ้าสองหมัดนี่ลดไป ศูนย์จุดสาม นะครับมวยคู่นี้เลทเปิดทางชรันเสมอนะครับชรันนี่เป็นมวยรุ่นพี่ครับดักเตะดักถีบเก่งบวกนอกจัดจ้านบวกในไล่แขนดีส่วนทางเจ้าสองหมัดนี่เป็นมวยเพศกำลังกำปั้นหนักสไตล์เตะขาต่อยหมัดอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงนะครับส่วนตัวนี่ผมชอบลูกหนักลูกแรงทางเจ้าสองหมัดรุ่นหนักรุ่นน็อกได้ชอบมวยรองกับคู่นี้คู่สามชอบมวยรองทางเจ้าสองหมัดนะครับ และคู่ที่สี่ครับวันนี้นะครับลูกกอกเพชรนะครับสิทธิ์บิ๊กแจ๊สนะครับคนรักปทุมเจอกับทางปืนกลปอประจักษ์มวยคู่นี้เจอกันมีพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับลูกกอกก็มาเท่าพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดส่วนทางเจ้าปืนกลนี้ลดไป ศูนย์จุดสาม ทางลูกกอกนี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับไหวพริ้วสมองมวยหลากหลายส่วนทางเจ้าปืนกลครับประเภทเปิดเกมเดินชนบู๊สู้ดียันห้ายกเชิงไม่สนชนอย่างเดียวนะครับราคาเลทเปิดทางปืนกลต่อสิบเก้านะครับส่วนตัวผมเมธาครับยังรักยังชอบทางเจ้าปืนกลปอประจักษ์นะครับในด้านของมวยคู่ที่สี่ครับและคู่ที่ห้าครับวันนี้นะครับเดอะแฟรงค์ต่อสุรัตน์เจอทางฟ้าสุชนสชารุวันนะครับมวยคู่นี้ราคาเลทเปิดทางเจ้านะครับ ในด้านของทางในด้านของมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมนะครับเมธานี่ผมชอบทางเจ้านะครับฟ้าสุชนนะครับและคู่ต่อมาครับรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามเจอทางหนึ่งล่างเล็กกล้วยบางคอแหลมนะครับคู่กี้สูสีครับส่วนตัวผมผมชอบทางเจ้ารุ่งโรจน์นะครับและคู่ต่อมาครับวันนี้กระดูกเหล็กออัจฉริยะเจอทางเจ้าสั่งฟ้านองอนุวัฒน์ยิมนะครับมวยคู่นี้ร้อยเจ็ดปอนด์ส่วนตัวผมเมธาชอบทางกระดูกเหล็กวันนี้น่าเล่นกระดูกเหล็กมากนะครับแล้วคู่ต่อมากับตันทีมนะครับแอดสันป่าตอนเจอทางยอดกล้าพอวิเศษยิมคู่กี้สูสีนะครับส่วนตัวผมนะครับยังรักยังชอบทางเจ้าครับยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับแล้วคู่สุดท้ายท้ายสุดธงน้อยวอสังประภัยเจอทางบริหารพอหลักบุญนะครับมวยคู่นี้ส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางธงน้อยนะครับอ่ะวันนี้ก็วิเคราะห์วิจารณ์ให้แล้วนะครับทั้งเก้าคู่กับมวยรักมวยชอบจากผมเมธานะครับเดี๋ยวช่วงที่สองเจอกันใหม่ครับวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆเจ็ดคู่เหมือนเดิมครับช่วงแรกจบลงเพียงเท่านี้มวยหน้าเรื่องมวยหน้ารองศึกเพชรยินดีนะครับช่วงที่สองเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ